เอาละครับสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะเอาหินมาเทครับผมนะเทด้านใน ตรงบริเวณตรงนี้ครับผมนะ ก็เดี๋ยวพ่วงคันนี้ละไปนะผมนะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเพราะว่ามันถอยยากซะเหลือเกินนะพวกพ่วงคันนี้นะ โอเคก็ต้องค่อยๆถอยไปครับผมค่อยๆถอย นู่นพ่วงหินตัวนี้เราก็ซื้อมาตั้งแต่คลิปที่แล้วแล้วนะครับโอเคมันถอยยากจริงนะพ่วงนี้มันไม่เหมือนพ่วงขาวนะผม ถอยมาถอยมาถอยมา ตรงนี้ก็จะทำเป็นบ้านนะผมบ้านหลังเล็กๆนะครับบ้านหลังเล็กๆนะครับผม ก็เอาแมคโครมาเรียบร้อยแล้วแหละนะครับผมเตรียมยกเตรียมอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับโอเค โอเคเทไปผมมาปึ๊บเทมาเทมา นู่นนู่นนู่นเทไปนู่นนู่นนู่นโอเค โอเคงั้นแหละ แม่โอเคดำลงครับผมนะปึ๊บนี่ครับถอยไป แม่บุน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 ถอยมาถอยมาถอยมาโอเคงั้นแหละนั่นแหละ มาดำไปผมวุนโอ้ดำขึ้นไวนะดำขึ้นไวนะ นุ่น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  เสร็จสักทีเลยวะ โอ้โห 51% โอ้โหทุกคน 51% นะครับ ผมว่ามี2รถเป็นอย่างต่ำว่ะ ถ้ามันมาแบบนี้นะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองเอารถไอ้แมคโครเกียร์ดูบ้างก็ได้ครับผมเอาเดี๋ยวผมดัมแล้วก็เดี๋ยวเอาแมคโครมาเกียร์เลยครับผมนะ ดัมไปเลย นะครับ เดี๋ยวแมคโครมาเกี่ยวนะผม ถ้ามันไม่พอค่อยว่ากันใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวจอดไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันเอาแมคโครมาเกี่ยวผมนะ แม่หนีเจ้าแคทจอดอยู่เฉยๆก็มีงานนะผมนะ โอเคไปผมดึกโอเคโอ้ดูแบบดูมุมนี้สวยดีเนาะ นะครับ โอเคเดี๋ยวเอาแมคโครเกี่ยวนะผมนะ ตึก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  โอเคแมคโครเกี่ยวให้มันเสมอกันนะครับ โอ้หนามาก โอ้ยรถเดียวก็พอรถเดียวก็พอนะผมนะ นี่รถเดียวก็น่าจะพอผมนะรถเดียวก็พอแล้วผมว่านะ ดูดิ คือโอเคเกี่ยไปเรื่อยๆครับผมนี่รถเดียวก็น่าจะพอนะผมว่าเนี่ย ชื่อโอเค เนี่ยเกี่ยไปเรื่อยๆผมนะปึ๊บนี่ตรงไหนแดงตรงไหนเหลือง เอ๊ะหรือว่า อ๋อนี่ไงเขียวหมดแล้วนี่ อ๋อมันเอาบางๆเองครับผมมันเอาพื้นที่บางๆเองนะครับ แล้วเราจะอย่าไปเทนอกกรอบดิน้อง กลับขึ้นมาโอเค อุ้ยได้ดินด้วยว่ะเฮ้ย เราตักเอาแบบนี้มันได้หินเลยนะผม <laughs> เนี่ยได้หินนะ เนี่ยโอ้สบายเลยผมนะทีนี้นะ สบายเลยผมปึ๊บแม่รู้สึกว่าเราจะเทเยอะเกินไปนะเนี่ย ผมว่าเราเทเยอะเกินไปด้วยซ้ำครับผมนะ ตึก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 ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไร ผมว่าเราทีเยอะเกินไปด้วยซ้ำแล้วเนี่ย เพราะว่ามันเอาบางๆเองนะผมว่ามันเอาบางๆมากเลยครับ อ๋อเสร็จเรียบร้อยแล้วผม โอเคโอเคไม่เป็นไรครับปั๊บ โอเคแวบโอเคทีนี้ก็รถบดมาบดครับผมนะเอารถบดมาบด อ๋อเราจะบดดีไหมรถบดเนี่ยอ๋อขี้เกียจไปย้ายมาว่ะ เอาไงดีวะ <laughs> ขี้เกียจไปย้ายมาเหมือนกันนะ เอาไงดีวะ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  เอาไงดีวะ ไม่บดหรอกนะผม <laughs> ไม่ต้องบดครับขี้เกียจครับผม โอเคถ้าได้ตังค์มาแล้วผมทีนี้ก็ทำอะไรต่อพี่ เขาบอกว่า ให้ไปซื้อของครับผม โอเคเดี๋ยวผมเอาซื้อแล้วก็ให้เขามาส่งเลยครับผมเพราะว่าอยู่ไม่ไกลนะครับ โอเคบนเขาเขาก็มาส่งครับผมนะบนเขาเขามาส่งรถเท่าไหร่นี่ รถ120โอ้โหซื้อ500ลด120 <laughs> โอ้สุดยอดเลยผมอันนี้ซื้อ1,400ลดเท่าไหร่วะ ซื้อ1,400ลด300ครับโอ้โห <laughs> ถ้าส่วนลดพี่จะเยอะขนาดนี้นะ ผมไม่ไปซื้อที่ร้านแล้ว <laughs> นะครับผม โอเคทีนี้ก็ลาดปูนครับผมโอเคเดี๋ยวเราไม่น่าจะได้ลาดปูนสูงนะ มี2 เมตร2 เมตรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตัวกระจกก็ได้ผมเดี๋ยวเราลดปูนมาก็แล้วกันนะผม เดี๋ยวรถพวกที่ไม่เกี่ยวเข้าบ้านก่อนแล้วกันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลดปูนออกมากันเลยครับผมนะ รถเกียรไว้ตรงนั้นแหละโอเค เผื่อได้ใช้เผื่อได้ใช้ โอเคเดี๋ยวรถปูนออกมาเลยครับผมนะ รถปูนรถปูนรถปูนออกมา คันนี้ครับผมโอเค ไปกันเลยครับ โอเคเดี๋ยวเราต้องไปซื้อปูนที่ เหมืองด้วยนะครับผมไปซื้อปูนที่เหมืองด้วยนะครับ ไป ไปเลยครับ แม่ปูนปูน ปับ <laughs> ผมหาอยู่เมื่อกี้ผมหาอยู่นะ หาตั้งนานครับโอเค เดี๋ยวซื้อปูนนะผมซื้อปูนนะครับผมซื้อปูนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอี โอ้โหแม่งเบรกโคตรไก่ อะไรของพี่แกเนี่ยโอเคพอละโอเคซื้อผมนะครับซื้อปูน1รถ ป้าบไป นะผมก็รอครับผมนะรอยาวไปครับผมรออัดได้กี่นาทีนะ5 นาทีเองนะผมรอยาวไปครับผมนะรอไปยาวครับ โอเคเดี๋ยวจบงานนี้เดี๋ยวไปทำถนนเหมือนเดิมครับผมนะ ทำถนนครับ นะผม โอเคถนนก็ เหลือ2เส้นสุดท้ายครับผมเหลือ2เส้นนะครับ แล้วก็ทำถนนเสร็จปุ๊บก็ไล่ นี้เลยครับผมนะ ไล่ทำบ้านทำตึกอะไรมันเสร็จเลยนะครับโอเคตอนนี้เต็มเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเรารถไปเทเลย เอาปูนไปเทเลยครับ นอนไปครับผม นะไปครับไปครับไปครับเดี๋ยววิ่งขึ้นเนินไปเลยนะครับผม ไปครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับแน่สวัสดีครับ โอเคผมวิ่งขึ้นไปแล้วผมอีกมีตัดหน้าเล็กน้อยถึงปานกลาง แม่โอเควุนวุนแม่บุญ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 โอเคเราจะถอยไปนะผมนะ วุนนะผมอีกวุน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 โอเคเอาติดนี่ว่าอะไรวะ โอ้โห วิ่งไปตรงท่อไม่ได้ผมมันติดนะ เอามาตรงนี้ก็ไม่ได้เหรอได้อยู่ ถอยมาผมบุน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 โอเคถอยมาถอยมา โอเคอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละเอียกอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละโอเคปั่นเลยผมนะ ปั่นจวดเลยผม โอเคผมโรยไปตั้งแต่ตรงนี้เลย โรยไปตั้งแต่ตรงนี้เลยผมโอเคเปิด control นะครับผม แม่โอเค ยาวไปผมนะยาวไป แม่บุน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  บุนบุนบุน ครับโอ้โห เทไปเรื่อยๆครับผมเทไปเรื่อยๆครับบุนบุนบุนโอเค นี่ครับเทไปเรื่อยๆครับปูนตาอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วพื้นที่ด้านล่างเขาใส่อะไรด้วยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ย มันเป็นเหมือนผ้ายางอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขาลองทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ปาบูนนะแม่โอเคถอยผมบูนถอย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 นะผมถอยอีกโอเค นะครับผม มาปูนนับนี่เดินมาโอเคเรียบร้อยเรียบร้อยนะผมเรียบร้อย ถอยถอยนะผม มาบูนโอ้โหจะเสร็จเอาอย่าบอกนะว่าออกไม่ได้เนี่ย ชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วไง อย่าบอกนะว่าออกไม่ได้เนี่ย เอ้ยชิบหายแล้ว พุ่งพุ่งพุ่ง ชิบหายแล้วไงมันเข้าได้มันออกไม่ได้วะ ไม่บูนพุ่งมา <laughs> ใช้ความเร็วในการถอยออกครับผมเดินหน้าออกนะครับ แหมโอเค เนี่ยงานลาดปูนเหมือนจริงมากครับผมนะเหมือนของจริงมากครับงานลาดปูนเนี่ย เสร็จสักทีเถอะพี่โอเค โอ้ยนานซะเหลือเกินเนาะเดี๋ยวเอารถปูนจอดไว้ตรงนี้นะผมเอารถปูนจอดไว้ตรงนี้ละกันนะครับโอเค ก็เขาบอกให้ไปซื้อของอีกครับผมนะเราอาจได้กี่นาทีแล้ว เอามาแถมให้อีกนะผมเอาไปซื้อของอีกนะครับผม ก็เดี๋ยวซื้อของมากันเลยครับ ซื้อของเมื่อกี้ซื้อของมาลาดปูนครับผมอันนี้ซื้อของมา สร้างบ้านนะครับผมอันนี้ก็ลดไปเท่าไหร่วะลดไป700นะครับ อันนี้หนึ่งงานลดไป100โอ้โห ลดเยอะจริงๆโอเคเรียบร้อยผมนะครับ โอเคโอ้เป็นบ้านแล้วผมเป็นบ้านแล้วนะครับผม เอา แล้วแผ่นยกมันอยู่ตรงไหนอ่ะอย่าบอกนะให้ไปซื้ออีกอ๋อซื้ออีกครับผมนะ โอ้โหซื้อเยอะจริงๆครับ แล้วแผ่นยกอันนี้3อันครับผมนะ ลดไป 1,300 โอ้โหลดเยอะมากครับ โอ้คุ้ม มันลดเยอะจริงมันอยู่ด้านหลังเราต้องได้ใช้เครนว่ะทุกคน เพราะว่าแผ่นยกมันอยู่ด้านหลังครับผมมันไม่ได้อยู่ด้านหน้าว่ะ ไม่เป็นไรเอาเครนก็ได้นะผมเพราะว่าเครนก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวใช้เป็นเครนเล็กแล้วกันนะผมใช้เป็นเครนเล็กนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมายกแล้วกันนะเดี๋ยวคลิปหน้าค่อยมายกคลิปนี้มันยาวแล้วนะผมโอเคเดี๋ยวเจอคลิปหน้าแล้วกันนะผมบ๊ายบายทุกคนครับสวัสดีครับ